สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่ไชสมบูรณ์ประเทศลาว
วันนี้บอสจะพาทุกๆคนมานั่งปิกนิกที่ภูหัวโล้น ไชย์สมบูรณ์ประเทศลาวกัน
ตามจริงเล็งยอดที่สูงที่สุดไว้อยู่ตรงนี้ แต่คิดว่าตัวเองไปไม่ไหวแน่เลยมันสูงมาก
นั่งกินครัวซองชมเมืองไชย์สมบูรณ์ที่มีวิวภูเขาขนาดใหญ่และทุ่งหญ้าเขียวขจีล้อมรอบ ประสบการณ์นั่งรถออกต่างจังหวัดเข้าสู่ชนบทระยะทางไกลกว่า หก ชั่วโมง มีโอกาสแวะนั่งทานก๋วยเตี๋ยวร้านดังที่เมืองลาวที่แสนอร่อย ขับรถมอเตอร์ไซค์ชมภูเขาและธรรมชาติรอบๆตัวเมือง
สวยมาก
แวะเล่นน้ำที่วังน้ำเขียวที่มีวิวภูเขาขนาดใหญ่และต้นไม้สีเขียวล้อมรอบ
โอ้ยไหลไหลไหล ไหล
ปิดท้ายมื้อเย็นด้วยหมูกระทะร้านดังและน้ำจิ้มรสเด็ด ถึงจะนั่งทานคนเดียวแต่โคตรอร่อยเลยทุกๆคน และวันนี้ป๊อตจะพาทุกๆคนมารู้จักกับภูหัวโล้น ไชย์สมบูรณ์ประเทศลาว วันนี้บอสเริ่มต้นที่วังเวียนหลังจากผิดหวังที่ไม่ได้ขึ้นบอลลูน อี พี ก่อน แต่แผนวันนี้เราจำเป็นต้องเดินทางต่อไปที่ไชย์สมบูรณ์เป็นเมืองสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินทางกลับไทย
โอ้ยสะพานมีน้ำด้วยทุกคน อากาศยามเช้าก็ดี เอ๊ะแล้วทุกคนระหว่างทางกลับ เราก็มาเจอบอลลูน ก็ยังมีแต้มบุญอยู่ฮะ วู้ ดีใจ เดี๋ยวพี่ก็ถ่ายรูปให้หน่อย สุดท้ายเราได้รถไปเวียงจันทน์นะฮะ แล้วค่อยต่อจากเวียงจันทน์ไปไชย์สมบูรณ์อีกทีหนึ่ง ยาวไป
In audio.
ถึงแล้วนะฮะเวียงจันทน์ น่าจะเป็นท่ารถตู้หลักของเวียงจันทน์นะฮะอยู่ที่นี่มีรถตู้แบบเต็มไปหมดเลยแต่เราต้อง ต่อรถตู้จากเวียงจันทน์ไปไชย์สมบูรณ์อีกประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะฮะ เนี่ยรถบัส ขอโทษนะครับ ไปไชย์สมบูรณ์ ไชย์สมบูรณ์ ชัยสิริขอบคุณครับ ไปไชย์สมบูรณ์ไหมครับ
แม่นเขาจะบ่นนี่
คันนี้นะออกกี่โมงครับ
อ๋ออันเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งกี่ชั่วโมงถึง
อันสี่โมงแลงจังฮอด
สี่โมงแลงสี่โมงเย็น
แม่น
โอเคฮะ ซื้อตั๋วตรงนี้เลยไหม
อันมีแต่จะน้อยแล้วจึงจ่ายให้อ้ายเลยก็ได้
อ๋อจ่ายที่ที่ได้เลย
บ่ได้ซื้อปี้
เออ เออจ่ายฮะ
อันบ่ได้ซื้อปี้มีแต่จ่ายให้อ้ายเลย
อ๋อโอเคจ่ายเอาเลยโอเคครับ
การเดินทางที่ลาวเนี่ยเหมือนศูนย์กลางขนส่งจะอยู่ที่เวียงจันทน์อย่างเดียวเลย เราจึงต้องเดินทางจากวังเวียงไปที่เวียงจันทน์ก่อน สอง ชั่วโมง แล้วต่อรถจากเวียงจันทน์ไปที่ไชย์สมบูรณ์อีก หก ชั่วโมง รวมระยะเวลาการเดินทางครั้งนี้เราต้องเดินทางทั้งหมด แปด ชั่วโมงเลยแหละถึงจะถึง ส่วนคนไทยที่ต้องการจะเดินทางมาเที่ยวไชย์สมบูรณ์ สามารถข้ามฝั่งจากหนองคายมาที่เวียงจันทน์และต่อรถจากเวียงจันทน์ไปไชย์สมบูรณ์ได้เลยนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หก ชั่วโมง ค่ารถประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กีบ หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาทไทยครับผม ระหว่างเดินทางออกนอกเมืองเข้าสู่ชนบทเนี่ย ถนนจะเป็นดินแดงยังไม่มีการลาดยาง อาจจะทำให้การเดินทางลำบากไม่สะดวกสบายหน่อยนะครับ ระหว่างทางรถจะจอดพักให้รับประทานอาหาร บอสแนะนำเลยนะครับว่าให้ลงไปทานอาหารให้เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะคนที่นี่จะพักรับประทานอาหารจริงจังมาก ไม่เหมือนที่ไทยที่ให้เวลาพักค่อนข้างน้อย ซื้อกาแฟยังไม่เสร็จเลยเรียกกลับขึ้นรถละ แต่กลับกันที่ลาวเนี่ยจะไม่รีบในการเดินทาง เน้นเสมือนญาติพี่น้อง ใครกินเสร็จก่อนก็เดินเล่นก่อน ใครยังไม่อิ่มก็ไม่ต้องรีบ ใช้ชีวิตแบบ slow life มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตัวเดินทางต่อ ใครเบื่อก็สามารถเอาหูฟังขึ้นมาฟังเพลงกันได้นะครับทุกคน เดินทางยาวๆไปจนถึงปลายทางเลย
นะฮะทุกคนรถตู้มาส่งถึงที่พักเลย เนื่องจาก เลย เขาเขาสงสารมาคนเดียว หลงแล้วก็เลยฮะ เลยไปแบบประมาณโลสองโลแล้วเห็นคนอื่นลงกันหมดก็เลยถาม เขาก็เลยมาส่งถึงที่พักนิวซีแลนด์ เขาบอกว่าจากที่พักเราเดินไปก็จะเป็นภูหัวโล้นฮะถึงอยู่ เดี๋ยวเราไปสอบถามที่พักก่อน นั่งรถนานมาก ติดต่อห้องพักตรงนี้ป่ะครับ อ่า คนวันหนึ่งมีห้องว่างอยู่ไหม นิวซีแลนด์นิวซีแลนด์ Hotel เท่าไหร่ฮะ แสนแสนสาม แสนสามแสนสามโอเค
หลังจากใช้เวลาเดินทางมาไกล วันนี้จะต้องรีบนอนเก็บแรงก่อน เพราะพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้าเดินขึ้นภูหัวโล้น วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ ใช่ครับ นี่คือเวลาหกโมงเช้า อยากจะบอกว่าพระอาทิตย์ที่นี่ขึ้นเร็วมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูหัวโล้นเนี่ย บอสขอแนะนำเลยว่าให้ออกตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับ จะดีที่สุด
สบายดี น้องน่ารักจัง <laughs> บ๊ายบาย ชื่ออะไร บ๊ายบาย <laughs> เขิน บ๊ายบาย น้องน่ารักทักทายแต่น้องกลัว
วันนี้บอสมี plan จะเปลี่ยนชุดทำคอนเทนต์นั่งปิกนิกบนภูหัวโล้นซะหน่อย ต้องรีบวิ่งขึ้นไปละก่อนที่แดดจะออกแรงกว่านี้
นี่เราอยู่กันที่ภูหัวโล้นแล้วนะฮะ ขึ้นมาจนถึงยอดเขาแล้วนะฮะ เดินขึ้นมา ตามจริงก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะฮะ อย่าว่าไม่เหนื่อยนะ ตอนแรกคิดว่าจะมาเดินเล่นชิลๆบรรยากาศดีๆ มันก็แอบชันแล้วก็สูง มีหลายยอด ตามจริงเล็งยอดที่สูงที่สุดไว้นะอยู่ตรงนี้ แต่คิดว่าตัวเองไปไม่ไหวแน่เลยมันสูงมาก แต่ว่าคุ้มค่ากับวิวนะ ตรงนี้ก็สวยมากๆแล้วนะฮะ บรรยากาศเย็นๆมีหมอก ขนาดว่ามาถึงหกโมงเช้านะ แต่แดดออกแล้วอะแรงมากเลย <laughs> รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะมาแบบเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลยอะต้องมาเช้ากว่านี้อย่างน้อยตั้งแต่ตีห้า ตีห้าครึ่งอย่างเงี้ย น่าจะมาให้ให้ถึงตรงนี้แล้วนะฮะ นี่เราอยู่กันที่วังน้ำเขียวแล้วนะฮะ ขี่ออกมาจากภูหัวโล้นเมื่อกี้ประมาณสิบกิโล ทางก็เป็นทางลาดยางนะครับ ขี่มาง่ายสะดวกสบาย นี่วังน้ำเขียวบรรยากาศก็จะล้อมรอบไปด้วยภูเขาธรรมชาติ มีหญ้า มีลำธารนะฮะ น้ำไหลตลอดเวลา อากาศเย็นมาก น้ำเย็นมาก ต่อให้แดดจะออกแล้วก็ตามนะฮะ ตรงนี้น้ำเชี่ยวมาก เชี่ยวหูหมู โอ้ยไหลไหลไหล ไหล เฮ้ย ชื่นใจที่สุดเลยวิวภูเขา
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนเนี้ยที่วังน้ำเขียวจะมีแค่เราคนเดียว เสน่ห์ของการเดินทางคนเดียวคือการได้คุยกับตัวเอง แม้จะไร้เพื่อนร่วมทาง แต่ชีวิตก็ยังต้องเดินทาง เพราะนั่นคือคุณค่าและความหมายของการมีชีวิต มันคือความสุขของเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนเนี้ยที่วังน้ำเขียวจะมีแค่เราคนเดียว
สวยมากสวยมาก
เสน่ห์ของการเดินทางคนเดียวคือการได้คุยกับตัวเอง แม้จะไร้เพื่อนร่วมทาง แต่ชีวิตก็ยังต้องเดินทาง เพราะนั่นคือคุณค่าและความหมายของการมีชีวิต มันคือความสุขของเรา ตอนนี้อยู่ ร้านหมูกระทะ เห็นไหม โลละสามร้อยบาท ได้เยอะอยู่นะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า เดี๋ยวเราพามากิน เป็นแบบตักเองให้เลือกมีแบบ ทะเล มีสามชั้น มีหมูหมักนุ่ม มี อ่าปลาหมึกเยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองไปกินกัน นี่เดี๋ยวให้ดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มดีงามอยู่เด้อ
สามชั้น จิ้มน้ำจิ้มคือ the best สุดละ อืม งามมาก
บางครั้งหัวใจของเราก็ไม่ต้องบำบัดด้วยความรักเสมอไป ธรรมชาติก็อาจจะบำบัดได้ดีกว่าก็เป็นได้ แค่ให้เวลากับตัวเองบ้าง เรื่องบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเราพังเนี่ย มันก็จะดีขึ้นมาได้นะ มีความสุขง่ายๆกับการเดินทาง เชื่อมั่นในทุกย่างก้าวของตัวเอง แล้วคุณล่ะ กล้าที่จะออกเดินทางคนเดียวแล้วหรือยัง เชื่อเถอะว่าทุกการเดินทางเนี่ยจะมอบประสบการณ์ที่ดีให้เราเสมอเลยนะ ขอบคุณตัวเองทุกครั้งเลยที่กล้าพาตัวเองออกมาเรียนรู้โลกกว้าง และสามารถปิดทริปท่องเที่ยวลาวสามภาคได้สำเร็จ ลาวใต้ ปากเซ ปากซอง วังเวียง เวียงจันทน์ และไชยสมบูรณ์ เราคงคิดถึงพวกแกมากๆแน่เลย ไว้มีโอกาสดีๆ เราคงได้กลับมาเจอกันใหม่นะ ประเทศลาว